รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่านรถที่จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ หลายท่านตามหาค่ะ เพราะว่าก็มีความต้องการต้องการใช้นะคะ แต่ก็ไม่อยากใช้เงินก้อน ตอนนี้เลยนะคะ คันนี้เลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ รถอยู่แถวท่าข้ามพระรามสองค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมกันได้นะคะ มีช่องทางการติดต่อทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ผู้ขายตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยนะคะ รถ Honda City ค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะทุกท่าน รถปี ศูนย์เก้า ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า V-tec ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ บอดี้รถเดิมโรงงานค่ะ สีสันดูสวยฉ่ำเงา เครื่องเกียร์ใช้งานปกติไม่กระตุกไม่กระชาก แอร์เย็นค่ะ ช่วงล่างดีไม่มีเสียงดัง ไม่มีสั่นคลอน เป็นกุญแจรีโมทนะคะ เบาะหนังโทนสีเบจค่ะ ล้อแม็กสภาพใหม่ขอบ สิบห้า มีสเกิร์ตรอบคัน สภาพจบๆนะคะ เอาไปใช้งานต่อกันได้เลยค่ะ ในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ สนใจทักคุยและนัดดูรถกันก่อนนะคะ ไม่ว่าจะสดหรือผ่อนก็ควรเดินทางไปดูตัวจริงก่อนค่ะ เพื่อความสบายใจของท่าน ตรวจสอบทุกซอกทุกมุมทุกจุดกันก่อนนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านนะคะ แอดแนะนำเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ